No. <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ให้เห็นว่าลูกฉัน <laughs> เรื่องกินเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่
เอาอีกนะ
Happy birthday เราอยู่ที่ไหนคะป๋าคะ
ลิลลี่พุทธ
ลิลลี่พุทธคาเฟ่เป็นคาเฟ่สำหรับเด็ก ซึ่งแบบคุณสามารถเข้ามาจัดวันเกิด ปาร์ตี้ มีของทุกอย่างในนั้น เดี๋ยวจะให้ทุกคนเข้าไปดู วันนี้เป็นวันพิเศษของเรา
ใช่ วันพิเศษของเราเป็นครั้งแรกที่เราจัดวันเกิดแอลลี่ จากด้านนอก ด้านนอก ด้านนอก
นอกบ้านนอกบ้าน
นอกนอกบ้านนอกบ้านนะ นอกบ้านนะ เราชวนเพื่อนแต่ละครอบครัวมาให้มันสนุกสนานกับเราครั้งแรกนะ
ก็คือ2 ขวบเองเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไหนมันถึงจะเหมาะสำหรับเราดีนะเราก็เลยได้ที่นี่เป็นคาเฟ่เด็กพ่อแม่จะได้ไม่ต้องกังวลไงไม่ต้องมานั่งดูเขามีอาหารเสิร์ฟมีของให้เล่นแล้วก็ปลอดภัยข้างในด้วย
เป็นที่บ้าน ใช่ ครบทุกอย่างเลย อยากเข้ามาดูไหม
ไปมา
อยากกินเล่นเลย
แต่แด สวัสดีค่ะ นี่แล้วบอกด้วยนะบอกด้วยนะคือเขายังจัดไม่เสร็จนะ คือเขายังจัดไม่เสร็จนะ
อ่า
แต่อี daddy อ่ะเห่อมาตั้งแต่หัววันเลยมาช่วยเขาจัดของอีกต่างหากเชิญค่ะอันนี้สำหรับเด็กเด็กผู้ชายถ้าอยากเล่นเด็กผู้ชายผู้หญิงนั่นแหละเล่นได้หมดเลยเขาแบ่งให้เลยแต่ส่วนใหญ่มุมนี้ผู้ชายจะชอบ
<laughs> เป็นแทรกเตอร์เลย ว้าว โอ้ออก
และตัวเหนียวนึบเลยอ่ะไปรีบไปบินนะคะ ไปบินให้ทุกคนดู อุ้ยน่ารักจังเลยอะ
ง่ายๆนะ
<laughs> ดูดิ ดูจิ๊กซอว์ เปลี่ยนกี่ชุดละ2ชุดเลย
3, 2, 1.
Huh? เห็นว่าเนี่ย โอ้
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ No.
พ่อบ๊อบบี้ค่ะปังหน่อย
โอเค จงข้างล่างจิ๊กซอว์อยู่ไหนจิ๊กซอว์อยู่ไหน
วันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดใครยกมือขึ้นสิ
ป้ามามีกันวันนี้วันเกิดใคร
วันเกิดใคร
วันเกิดใครลูกไหนดูซิมีอะไรติดคอ เงยคอให้มามิดูนี่ ตู้ตู้มิสเรเชลสอนเป่าลูกโป่งยังไง เขาบอกให้ทำปากยังไง ตู้ตู้ โฟกัสเล่นดีมาก แต่เวลาเขาเรียกฉันนะ ฉันต้องรีบมา แต่เวลาฉันเรียกเขาอ่ะไม่รีบก็ได้
สวัสดีค่ะ
เป็นผีเสื้อ
โอ้ยเป็นผีเสื้อด้วยอ่ะ
เป็นผีเสื้อผีเสื้อประดิษฐ์เอง ประดิษฐ์เองใช่ไหมน่ารักสวัสดีลูกสวัสดีครับ
เขาระบายเองค่ะ
เออเขาทำสีของเขาเอง อ่ะไอ้เจ้าตัวไปไหน จิ๊กซอว์มีของขวัญจิ๊กซอว์ลงมารับสิลูกมา
1 2 3เอาไหมคะของขวัญไหมคะ เจ๊หันหน้ามาเจ๊หันหน้ามา
โอเคมามามา
แอลลี่น่าจะมาถ่ายรูปกับแชมป์หน่อยนะ อีกหน่อยเป็นแชมป์แล้วแอลลี่ขอลายเซ็นไม่ได้แล้วนะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งสองสาม มันให้ความร่วมมือมากเลยค่ะ คุณหูคุณตา ตู้ใครมา
เจเจเขาบอกเจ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  เจเจอยู่ไหนเจเจอยู่ไหน
อะไรวะเจ
เจเจ เจเจ
Daddy Daddy รถเมล์มา Daddy มาสิ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวตกใจฮัลโหล พี่ครับ
ก่อนลูก
สวัสดีครับลูก
เราซ้อมมานานแล้วยิ้มยิ้มก่อนลูก
อุ้ยมองก็
ยิ้มยิ้มก่อนเลย
พ่อกำลังออเดอร์
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ใจคนเยอะ
ไปว่ายน้ำมาแล้วเหรอ
ไปว่ายน้ำแล้ว
ใช่แล้วเขาชอบไหม
มันเข้ามาข้างในไหมหน่อย
มาลูกมามาลูกมา ใช่ มาดูไว้เด็กๆเก็บไว้แล้วใช่ สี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  สีสี
อย่าใกล้มากเลยเรย์
ไอ้ทางนี้ก็หวาดเสียว โอ้ลูกเร็วเอาทองมาเลยมารับขวัญเลยเร็วๆ
โอ้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้ย
โอ้ยตรงนี้นะลูกนะ เอาไว้คล้องขานะลูกนะ คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะลูกนะ คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด
ดู
โรเมสวัสดี
สวัสดีครับ
เอลลี่ หนูเห็นแต่ในคลิป อยากรู้ อยากรู้
ตกใจ
อึ๊บ ยังไม่อึ๊บ
มาแล้ว มาแล้ว ไก่ มาแล้วไก่หนูเคยไปให้อาหารไก่ใช่ไหมใช่ไหมลูกนี่เป็นไงกับมามีใช่ไหมเหมือนไหมลูกเหมือนกันไหมเหมือน
คนไม่มีลูกก็มา
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
มาค่ะสวัสดีค่ะ มาเข้ามาลูกเอาถุงเท้าก่อน
อ๋อวันนี้มารวมตัวกับคุณพี่ลูกหลายคนมาเจอกันเงี้ยเหรอ ป้าสวัสดีครับผม
ไม่ เลย
สวัสดีครับผม
เจอพวกเรากันเอง
อ๋อสวัสดีครับ
ไอ้พวกที่มีลูกนะ เวลามันลงจากรถมันเซ็ตตัวนานมาก ไม่เหมือนป้าน้องกับลุงทีน เมื่อกี้เดินปุ๊บสะบัดตูดมาได้เลย
ไม่เอาร้อน
อันนี้
กินให้อ้วนเลยเหรอ
ใช่
เออ
จัดเต็มเหนียวจริงเลยเด็กคนนี้
มีลูกสาวเพิ่ม หนึ่งคน รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเดี๋ยวพี่กำลังจะหมุนให้นะ เจ๊เจ๊ ไอ้ตู้เหนื่อยมากเลยเพราะต้องหิ้วตู้ตลอดเวลา bye bye ให้เจ๊เจ๊ด้วย พร้อมไหมพร้อมไหมกาย่ามาลูกกาย่ามา
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
bye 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 สิลูก bye bye สิ bye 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 ลุงเหลืองสิ bye bye ลุงเหลือง
ดูม้าหมุนโลกม้าหมุนโลก
เอาอีกไหม
เอาอีก
One more, one more, one more, more, one more, one more นะ
กระจก ยิ้มยิ้มมาลูก
ผู้หญิงล้วนด้วยนะ นี่
อ่ะพวกเราร้องหน่อย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ellie. Happy
Birthday to baby, come on. Oh yeah, one.
Yeah, one more, one more, one more. Yeah. One more, one more.
Oh yeah.
Yeah, one more, one more. Yeah, one more, one more, one more, baby, one more. One more. Yeah.
Thank you. เปิดให้ไหม
โอ้โห ติดใจอ่ะ ไม่ให้เอามือออกห่าง อยากให้เห็นว่าลูกฉัน <laughs> เรื่องกิน เรื่องกินเรื่องใหญ่ เรื่องกินเรื่องใหญ่ มามี่ขอกินหน่อย ยัมมี่ ของขวัญ ขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอลลี่ happy birthday ลูก
เฮ้ยพี่อิงสวยอ่ะ
ขอบคุณ Happy Birthday นะคะ Happy Birthday นะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไม่มา
ของเราเก๋สุดแล้ว ไม่อันตรายด้วย นี่มาแล้วเอาลูกมาช้อปปิ้ง
วันเกิดเอเลี่ยนหนูปลื้มมาก
เนี่ยปลื้มตรงไหนคะหันมาบอกหน่อยสิคะ
หนูชอบทำอาหารค่ะ
แล้วก็อะไรคะ
หนูชอบทำอาหารอย่างเดียวเพราะว่าหนูอยากเป็นเชฟ
แล้วหนูชอบแต่งตัวด้วยไหมคะ
ชอบแต่งตัว
เป็นหลายชุดเลยนะคะเมื่อกี้ค่ะ หนูปลื้มมากเขาบอกวันนี้วันเกิดแอลลี่หนูปลื้มมาก สงสัยว่าจะปลื้มสถานที่นี่แหละ
เอ๊ะขายอะไรนะ ขอซื้อหน่อยได้ไหมคะ
ว้า ว ว้าวไอ้ของมามิใส่หน่อยสิของมามิใส่หน่อย
Where's one for Daddy?
Oh yeah.
You have one for Daddy?
โอ้ ว้าว
Oh, thank you, Ellie.
วันนี้เด็กๆสนุกมากเลยอ่ะ ใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากจะมาจัด birthday party ให้กับเด็กๆ หรือแค่แวะมากินข้าวนะคะ พาเด็กๆมาเที่ยวเล่นก็ได้ อยู่ที่ลิลิพุทนะคะสุขุมวิท 26 ค่ะ
ใช่สุขุมวิท26
แวะมาได้ค่ะ
ขอบคุณที่เป็นผลไม้จากไหนนะ
ผลไม้เรียงค่ะ อันนี้นะขึ้นชื่ออยู่แล้ว เขาเรียงมาให้อย่างเรียบร้อยอร่อยเหาะเลย
แอนต้องขอบคุณเค้กจากโมนา
มนหน้าเค้กค่ะ และอีกอันหนึงวันนี้เนี่ยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เราจัดอาหารต่างหากมาจากเขียงค่ะ วันนี้มากันแบบเต็มๆเลยจิ๊กซอว์สนุกไหมลูก สนุกค่ะ
โอเค
มาเปลี่ยนชุดอีกแล้วค่ะ
ขอด้วย
เรามาตั้งแต่แรกๆอะค่ะ
ตัวเล็กๆขวบ 3ขวบ4 ประมาณนี้
นั่งยังไม่แข็งเลยนะคะ ใช่ ตอนนี้แหละที่เรามาแล้วเราแบบพยายามที่จะให้เขาอยู่คนเดียว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วพี่โหน่งใกล้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญนะคะ มีเบรกมีเบรก ไม่ต้องมาเว้ย มาลงมา
โอ้ย
เอาอันนี้ให้มา นี่
Wow, why you said Alice's birthday?
Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday.
Ready?
Happy birthday
To you. 1, 2, 3, go!
Thank you everyone.
Happy birthday Happy birthday.
ไหมเหรอ
รู้จักปากแล้วเหรอ
โอเคไหม ให้ชิมดูซิว่ามันผ่านไหมลูก มันโอเคไหมคะ
เอลลี่ครับ
Daddy ช้อนนะคะ
เอาอีกนะ
เจ้าภาพไปไหนเจ้าภาพ โอ้เจ้าภาพยากมากเลยอ่ะ
โอเคพร้อมหนึ่ง สอง
And shake, we're gonna shake, shake, shake and shake, shake and shake, shake and shake and shake. Popcorn, popcorn. Up on three, let's go inside. Uh-oh, can you sing Twinkle Little Star song for me?
Uh-oh.
Wow.
Uh-oh.
I wonder what you are.
Twinkle,
Twinkle little star,
how I wonder what you are. Parachute up high again. And down.
เอาออกด้วยนะ
เดี๋ยวเปิดทีเดียวไหม
Are you ready, baby? One more, one more, one more. Okay. Are you ready?
Everybody stand back. Go,
Go, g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 o. Happy birthday! เขียนอะไรการเรียนรู้เสมอได้ลูกเล่นด้วยกันได้เลย ไม่ว่ากัน
One two เย้
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ป้าเหรอพูดสิ
What was that?
Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday dear Ann โอ้ชี้ก่อนว่าอันนี้ด้วย
Come on, yeah.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ellie. Happy birthday to you.
you.
And one more.
One more baby.
แรงๆสิคะ
แรงๆลูกแรงๆ One two อีกทีช่วยมาไม่ด้วย เอ้ย
Let's go กินได้ ให้มันมีชิมด้วยค่ะ ให้มันมีกินด้วย
โอ้ย
ให้ daddy ด้วย ให้ daddy ด้วย แล้วหนูกินได้ไหม
ขอให้น้องเป็นเด็กดีนะคะ I love you นะคะ I love you นะคะ
I love you, Ellie.
จูจู daddy ด้วยจูจู daddy ด้วย
Dad.
Dad, I love you นะลูกนะ โอเค
You love Dad?
เป็นเด็กดีนะลูกนะ เป็นเด็กดีมีเมตตารักตัวเองเยอะๆ รักคนอื่นด้วยนะลูกเนาะเนาะ
ค่ะก่อน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอให้มีแต่คนรักหนูเมตตาหนูนะลูกนะ
ค่ะก่อน
ไปไหนก็มีแต่คนโอบอุ้มให้โอกาสนะลูกนะ
ค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะยัง
ค่ะค่ะ ไหนขอจุ๊บหน่อยสิ
จูจูก่อน
โอเค love you ค่ะ จบไปแล้วค่ะสำหรับวันเกิดแอลลี่เหนื่อยมาก เพิ่งรู้ว่าการมีลูกการเป็น mommy daddy นี่นะ โอ้โห แบบจัดวันเกิดที่ 5 งานอ่ะ 5 ปาร์ตี้อ่ะ
แม่มันไม่ได้เหนื่อยที่จัดงานนะ มันเหนื่อยที่ร้องเพลง Happy Birthday มาเกือบ 20 ครั้งอ่ะ
เราซ้อมก่อนนะ ก่อนที่จะถึง birthday จริง เราซ้อมก่อนเป็นเดือนเลยอ่ะ
Yeah! Here she comes!
โอ้โห
นะ so เราจบรายการในนี้ Happy Birthday Ellie
เดี๋ยวก่อนเราขอขอบคุณก่อนเราขอขอบคุณ
ปีที่ 2 ขอบคุณใครบ้างแม่
ขอบคุณทุกคนทั้งเพื่อนทั้งทีมงานทั้งคนที่แบบ
สนับสนุน
สนับสนุนขอบคุณมาก ๆ ค่ะที่เมตตา baby แอลลี่ของเรานะคะ
นะ
อันนี้แค่2ขวบนะคะ ลองคิดดูต่อไปถ้ามากขวบขึ้นนะเราจะยิ่งเป่าเค้กมากขึ้นไหมป๋า
ผมมีแผนแบบนี้นะแม่
เออเออ
นะ2 ปีเราอาจจะจัดเบาๆหน่อย
เออ
แต่รอวันที่ 5 อีกทีหนึ่งค่อยๆเป็นงานใหญ่อีกที
ก็ผลของปีนี้ทำให้เราคิดว่าเราต้องเบาๆ <laughs> เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วย
ใช่MamBob TV นะ อย่าลืมดู EP ต่อไป เราไปไหนค่อยๆดู
ใช่
ค่อยๆดู
<laughs> บ๊ายบาย
บาย